สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่
WatchWhyChannel
วันนี้กลับมาอีกครั้งกับช่วง
Watch Why Review
ถูกต้อง
อังคารนี้ได้ข่าวว่าคุณทั้งสองคนได้ไปดูหนังมาหนึ่งเรื่อง
ใช
ใช
อันนี้ออกตั่วนะคะอ้อมยังไม่ได้ดูนะ
่
แต่ว่าเพื่อนเต้ยกับเพื่อนกรีนได้ทำการดูเรียบร้อยแล้วซึ่งเป็นหนังที่เป็นกระแส
ถูก ไปแล้วแชร์กันใช่ไหมคะ
อยู่ใน Netflix ตอนนี้ม
ถูก
ถูกต้
ากๆ
ต้อง
เพราะว่าเพิ่งเข้า
อง
Netflix แต่จริงๆ หนังก็มีการปล่อยมาก่อนหน้านั้นแล้วเนา
ใช
ใช่เหมือนหนั่งฉาย
ะ
สักพักแล้วเนาะ
สักพักแล้วแต่ว่าเพิ่งเอามาลง Netflix
ถูกต้อง
แล้วก็ติด
ใช่
ค่ะ
เทรนด์ในไทยอยู่หลายวันอยู่นะแม่เป็น
ใช่
talk of the town อยู่เนาะนั่นก็คือเรื่องอะไรคะ
ตอนนี้ก็ยังเป็นแบบว่าเรื่อง <laughs> ตอนนี้ก็ยังแบบติด
ขอโทษ ติดอยู่ใช่ไหม
rank อยู่ใช
ใช่ยังติด rank อยู่เมื่อเช้าเข้าไปดูอยู่เลย
่ ชื่อเรื่องอะไรคะคุณโดน
ชื่อเรื่องว่าเอหิปัสสิโกนะค่ะ
ใช เอหิปัสสิโกทุกคน
สวัสดีอันยอง
ภาษาบาลีเขาแปลว่าจงมาดู
อ่า
ภาษาอังกฤษเขาก็ใช้คำว่า
อ้าวเหรอ
Come to see
come and
COMEANDSEE
ใช
see ใช่
่ ก็
เป็นไงคะเต้ย
คุณทุกคนจากชื่อเรื่องเนี่ยทุกคนก็น่าจะรู้แล้วว่า
ครับ
จง
จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนะครับก็คือ
อืม
ต้อง
เป็นเหมือนเป็นภาพยนตร์แนวสารคดีเกี่ยวกับวัดพระธรรมก
ละคดี ถูก
อ
ายนั่นเ
ต้อง ใช่
ืม
อง
หลายๆคนก็เคยได้ยินเนาะเกี่ยวกับเรื่องราวสักหลายปีผ่านมาว่า มันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเกี่ยวกับวัดและสถานปฏิบัติธรรมแห่งนี้
อ่
อือ
ในสารคดี
า
หือ
ตัวนี้เขาก็จะพาเหมือนเราเดินเข้าไปดูย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นว่า ทำไม ถึงแบบเขาเรียกว่าไงสถานเหตุการณ์นี้มันถึงเกิดขึ้นเพราะอะไรโดยผ่านการสัมภาษณ์เนาะ
อ่า โดย ผ่านการสัมภาษณ์ของกลุ่มคนสองกลุ่มกลุ่มแรกก็คือกลุ่มเหมือนกลุ่มลูกศิษย์ของวัด
อืม ใช่
อืม
อืม
กับอีกกลุ่มนึงก็คือกลุ่มที่ต่อต้าน
ถูกต้องแล้วก็เป็นกลุ่มที่เคยเป็นแล้วก็ถอยออกม
อ่าฮะ
อะไรอย่างเงี้ย
าใช
ก็คือ
่
เราจะได้ฟังมุมมองของทั้งสองกลุ่มผ่านสารคดีเรื่องนี้ว่า
อืม ต้อง
กลุ่มที่ ลูกศิษย์ศรัทธาเนี่ยเขามีความคิดเห็นอย่างไรกับสิ่ง
เออใช
อื่ม
ที่เกิดขึ้นแล้วกลุ่มที่ถอยออกมาหรือว่ากลุ่มที่ตั้งคำถามอะไรอย่างเงี้ยเข
อืม
อืม อืม อื
าคิดเห็น
ม
ใช
อย่างไรแล้วก็จะได้ฟังทั้งสองมุมมองผ่านการดำเนินเรื่องของผู้กำกับสารคดีเรื่องนี
่ ใช่แล้วก็ที่ชอบก็คือว่าเขาได้คุยกับคนที่เหมือนเป็นฟันเฟืองได้ทำงานกับ
้
อืม
ในสถานปฏิบัติธรรมใช่ใกล้ชิดในวัดพระธรรมกายจริงๆแล้วก็อีกทั้งมันยังมี
ใกล้ชิด
footage เราชอบตัว footage มากคือมันดิบจนแบบเหมือนเขาไม่ได้ตัดอะไรเลยอ่ะมันมีแบบเขาเรียกว่าไงวะ
อืมอื ม
เป็นการไปถ่ายเก็บภาพบรรยากาศแล้วก็เอามาให้เราดูอ่ะเหมือนกับไม่ได้ผ่านการตัดต่ออะไรเลยก็คือเหมือนได้เห็นบรรยากาศจริงๆกับสิ่งที่เกิดขึ้นในเหตุการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นมาในตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ย
เออเก็บจริงๆอ่ะ ใช่ ตัดต่ออะไรใดๆเลย เออใช่เพราะว่า พวกเราอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะเข้าไปเห็นหรอกว่าในวัดอ่ะมันมีอะไรบ้างมันมี
อืม
facility อะไรมีกิจกรรมอะไรที่คนที่เขาศรัทธาเขาเข้าไป
ไปทำอะไรกันใน
ทำอะไร
อ่
นั้น
กันบ้าง
า
อืม
ใช่พวกคำสอนหรือแม้แต่พวกสื่อสิ่งต่างๆที่เขาเอาไว้ใช้ในวัดแห่งนั้นเนาะเรารู้สึกว่า มันเป็นอะไรที่เราก็อยากจะเข้าไปแต่เราก็ไม่มีโอกาสไอสารคดีเนี้ยเขาก็แบบนำภาพพาเราเข้าไปเหมือนพาเราเดินเข้าไปเลย
พาเรา ใช่
ไปให้เห็นจริงๆว่าในวัดเขามีอะไรมาบ้างแล้วที่ผ่านมามันมีการสอนหลักธรรมคำสอนอะไรแล้วก็ประวัติความเป็น
อืม
อืม
มาเกร็ดเล็กๆเกี่ยวกับท่านธรรมชโยด้วย
ใช
อ่
ถูกต้อง
ื
แล้วก็ในเรื่องอ่ะมันก็จะเป็นการ
ม ครับ
พาไปเหมือนกับสัมภาษณ์บุคคลต่างๆใช่ไหมอย่างเช่นแบบกลุ่มของกลุ่มลูกศิษย์แล้วกลุ่มผู้ที่ศรัทธาเขาก็จะเหมือนมาไปบ้านแล้วก็ไปดูว่าการใช้ชีวิตของลูกศิษย์หรือว่าของคนที่ศรัทธาเนี่ยวันหนึ่งเขาทำอะไรบ้างอย่างเช่นแบบ
อืม เออใช่ เออ
อ
อย่างเงี้ยแบบเขาแบบผู้กำกับแบบเขาจะมาบ้านเราแล้วเขาก็
ื ม
เออใช่ใช่ใช่
มาถามว่าเป็นยังไงบ้างนั่งกินข้าวทำไมถึงเริ่มไป
เป็นยังไงบ้าง
อ
ทำบุญที่นี่
เออืที่
ม
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอกว่าเขาก็จะเล่าว่าแบบว่ามีแบบคนชวนไปก็เลยอ่ะก็ลองไปแล้วพอไปอ่ะแล้วรู้สึกว่า
วัดนี้ อืม ใช่
มันคลิก
อืมทำให้ชีวิตเขาดีขึ
อืม
เออ
้น
เข้าใจเหมือนเขาเจอจุดสบายใจแหละเนาะไปแล้วแบบ
มันคลิก ใช่ใช่แล้วเขาก็เลยรู้สึก
อืม
มันเป็นทางของเขา
ว่าโอ๊ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้มีความสุขแล้วก็ได้
อืม
ทำบุญได้ทำสิ่งดีๆเขาก็เลยแบบ ศรัทธาแล้วก็เชื่อมั่นใน
ใช่เลย
สิ่งต่างๆแล้วก็เลย ทำอย่างต่อเนื่องเนาะ
อืม
แล้วก็ตัดไปอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่ตั้งคำถาม
part หนึ่ง
ครับ
กลุ่มที่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ถามว่าทำไมถึงถอยออกมา
ถูก เออถูกต้องทำไมถึงถอยออกม
อืม
ทำไมถึงถอยออกมาเขาก็เล่าว่าเนี่ยพอได้มาเจออะไรอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกว่ามันไม่โอเคกับสิ่งที่เขาเชื่อแล้ว
า มันที่เขาเชื่อแล้วเนาะอะไร
เขา
อื
ประมาณนั้น
ก็เลยรู้สึกว่าถอยออกมาดีกว่าแล้วก็มีอีกคนนึงในสารคดีอ่ะที่เขาไปสัมภาษณ์ก็คือเป็น
ม
เหมือนเคยเป็นพระเลขา
อ่าใช่ใช่
เป็นพระเลขาแต่ตอนนี้เขาถอยออกมาแล้ว
อืม อ่า
ถอยออกมาเป็นฝ่ายที่ตั้งคำถามกลับไปเขาเล่าให้ฟังว่าตอนที่เป็นพระอยู่อ่ะเขาก็เหมือน
ครับ
ค่ะ
กับว่า เจอบางสิ่งบางอย่างเจอเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้รู้สึกว่าเขา
เขาต้อง
ต้องถอยออกมาดีกว่า
เขาไม่โอเคเขา ตั้งคำถามแล้วเขาก็เลยแบบ
เขาตั้งคำถาม
อืม
เขารู้สึกว่ามันไม่ใช่อย่างที่เขาคิดอะไรอย่างเงี้
อ่
อ
ย
า
มาถึงจุดหนึ่งเขาก็
ใช่
ืม
เลยแบบเขา ถอยออกมาดีกว่า
ใช่ แล้วประเด็นก็คือว่า บุคคลท่านนั้นอ่ะเขาเหมือนเป็นคนเป็นเลขาใกล้ชิดอ่ะ
วงในแบบ
เป็นวงในอ่ะ
อืมใน
วงในแบบ
นึกออกไหม
มากๆมาหนึ่งมือขวา
ในสุดเลยนะเกือบจะในสุด
ก็คือ เขาเอาภาพมาให้ดูในสารคดีอ่ะเป็น
เดิน
นั่งเคียงเลย
ภาพนั่งเคียงแบบเดินตาม
เคียงข้างหลังเลยใช
เดินหลังมีทุกภาพที่ต้องมีเขาอยู่ด้วยสมัยที่บวชอยู่อะไรอย่างเงี้ย
่
อืมอืมอืมอื
เป็นแบบเลขาอะไรเงี้ย
ม
เขาก็เลยออกมาตั้งคำถาม ว่าสิ่งที่ทำอยู่อ่ะมันใช่หรือเปล่ามันถูกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็และเราอ่ะและในซีรีส์เรื่องเนี้ยมันก็จะเป็นการดำเนินเรื่องระหว่างสองกลุ่มก็คือ
อืม
เขาไม่ได้เถียงกันนะแต่เขาเอาความคิด
ใช่
ดีเบตกัน
ดีเบตกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่า
ใช่
สุดท้ายก็ให้คนดูเป็นคนใช้วิจารณญาณใช่ไหม
ถูกต้อง
ใช่แล้วเรารู้สึกว่าการดูอะแล้วเรา ทำให้เราได้เห็นมุมมองใหม่ๆที่เราไม่เคยได้เห็น
เลย เราก็เลยมาก
จริง
อืม
จากหลายๆบทสัมภาษณ์เนาะจากหลายๆฝ่ายหลายๆกลุ่มมันทำให้เราตอบคำถามอะไรหลายๆอย่างกับโดยเฉพาะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่แล้วแหละเขาก็ต้องเอาจุดนั้นมาเล่าอยู่แล้วเพราะว่ามันค่อนข้างเป็นเหตุการณ์ที่เป็นที่พูดถึงค่อนข้างเยอะ
อืม
อืม
ไม่มีใครไม่รู้นะเหตุการณ์ ก็เกริ่นๆก่อนว่าจำน่าจะมีคนหลายๆคนเคยเห็นผ่านตามข่าวนั่นแหละเรื่องที่ตอนนั้นที่มี DSI เนาะ DSI ใช่มาล้อมมาบุก
มา บุกวัด
อืม
ใช่เรื่องเกี่ยวกับความมั่นคงทางที่ทางวัดโดนกล่าวหา
หรือว่าเรื่องการฟอกเงิน
ใช่การฟอกเงินการที่ทำให้แบบตัวพระพุทธศาสนาเสื่อมเสียอะไร
หลายอย่างอยู่
อืม
หลายๆอย่างการที่ถูกกล่าวหาว่าทำเป็นพุทธพาณิชย์หรือเปล่าและอีกหลายๆหัวข้อที่เราได้ยินกันและสุดท้ายแล้วอ่ะเราก็ต้องตอบคำถามตัวเองเนาะ
ใช่คือเหมือนกับว่า
ใช่
ซีรีส์สารคซีรีส์ภาพยนตร์เรื่องเนี้ยสารคดี
ครับ
อืม
เรื่องเนี้ยเหมือนกับว่าให้ ผู้ชมอ่ะเป็นคน
คนตัดสินใจเอง
ตัดสินเองว่าคำตอบของภาพยนตร์เรื่องเนี้ยมันคืออะไร
ถูกต้อง
มันเหมือนเป็น feel ปลายเปิดแล้วแต่มุมมองของแต่ละคนว่า
เขาเหมือนเป็นแค่นำทางเอาสื่อเอาซอสมาให้เรา
เหมือนแบบจะมีหินให้หิน
เออเล็กๆให้
นี้ เล็ก
อ
เก็บอย่างเงี้ยเรารู้สึก
ื
ๆแล้วเราก็
enjoy เนาะ
ม
เอามาประมวลตามความคิดของเรา
เรา เออคุยกันอะไรเงี้ยเราก็คุยกับเต้ยแบบเต้ยดูจบคิดเหมือนกันไหมอะไรเงี้ย
เอออย่าง
อืมอืมอืม
มันจะมีประโยคนึงจากคนคนนึงเราคิดว่าทุกคนน่าจะจับได้นะเรารู้สึกว่ามันสนุกแล้วมันแบบ เฮ้ยทำไมเราไม่เคยคิดเลยวะหลายปีที่ผ่านมาทำไมเรา พอดูเรื่องนี้จบความคิดเราค่อนข้างที่จะเปลี่ยนนะ ไปเราได้คำตอบอีกคำตอบหนึ่งจากคนที่จากในฐานะที่คนที่เห็นข่าว เมื่อหลายปีก่อน
อืม
แล้วพอได้มา come and see จริงๆ อย่างที่เขาอยากจะให้เราเห็นเรารู้สึกว่าเออว่ะบางทีอะไรอะไรมันก็ make sense เหมือนกัน พอเวลามันเปลี่ยนผ่านมาแล้ว แล้วพอเราได้เข้าไปเห็นข้อมูลได้เข้าถึงข้อมูลมากขึ้น แล้วก็ได้ฟังจากหลายฝ่ายว่างั้นเถอะเราคิดว่าเออมันน่าตื่นเต้นในการดำเนินเรื่องของเขาแล้วก็ด้วย
อืม
โดยเฉพาะเนื้อเรื่องที่มันเล่นเกี่ยวกับความศรัทธาของคนอ่ะ
นั่นแหละ
ใช่
มัน
มันเป็นแก่นหลักของแบบเนาะ
impact เสมอเลยมันแบบ
ใช่ใช่เพราะประเทศเราเป็นประเทศที่
จะบอก ใช่มันต้องมีอะไรยึดถือ
ก็ต้องยอมรับว่าเรื่องของความเชื่อมัน
ถูก
ความเชื่อเนี่ย
เป็นอะไรที่แบบ
ต้อง มัน deep เนาะฝังใช่
มันถูกฝังมันฝังอยู่
ฝั่ง
มันฝังอยู่
ใน
มันแบบ
ในแบบก้นบึ้งของรากเหง้ามันซึ่งมันเป็นแบบ
ของรากเหง้าของแบบทุก
ใช
จริงๆก็คือ่เอาพูดง่ายๆเลยคือว่ามนุษย์ทุกคนอะ
อย่าง
drive ของชีวิตอะมันขับเคลื่อนด้วยความเชื่ออยู่แล้วอะนึกออก
เออถูกต้อง
อืม
ไหมคือไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตาม
อืม
อืม
ในทุกวันนี้มันมีความเชื่อเรื่องของความนึกคิดสติปัญญาอะไรเงี้ย
เออเออใช่ใช่
มันเข้ามาเกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตของเราเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
อืม
สารคดีเรื่องนี้มันเลยเล่นกับเรื่องของความเชื่อขอ่งกลุ่มคนสองกลุ่ม
ใช
แล้วก็เหมือนกับว่ามา defend กันว่าแต่ละคนเนี่ยคิดเห็นยังไงทำไมฉันถึงคิด
อือหือ
อืม
แบบนี้ทำไมเธอถึงคิดแบบนี้
แบบนี้ทุกคนมีเหตุผลของตัวเองหมดจริง
ทุก คนมีเหตุผลของตัวเองใช่แล้วเราชอบแบบอันหนึ่งที่แบบว่า มันมีคุณป้าคนหนึ่งที่เหมือนเขาถอยออกมาแล้วเขาก็แบบเอา
โอ้ รูปใช่ปะ
รูปเอา
ในอัลบั้มอ่ะ
อัลบั้มรูปที่แบบว่าสมัยที่เขาทำแบบบุญเยอะๆอะไรเงี้ยครับเนี่ยเมื่อ
ทำบุญ
อืม
ก่อนนะทำเยอะ
เออเหมือนเขาอยู่มานานมากเนาะตั้งแต่รุ่นแรกๆเลยอ่ะ
ใช่ใช่ ก็คือแบบเขาก็ไปสัมภาษณ์ว่าทำไมถึงแบบ
อืม ถอยล่ะอืม
ถอยออกมาในเมื่อคุณป้า อยู่แบบ
ดูศรัทธามาก
แล้วก็อยู่แบบนานมาก
อุ้ย ถ้าบอกก็เป็นน่าจะเป็นลูกศิษย์แบบชั้นเอกแบบอยู่มาแบบนานอ่ะโอ้ยขนลุกพูดแล้วยังขนลุกกันเลย
ใช่ จริง ก็เลยเนี่ยก็คือเราก็เลยอยากมารีวิวให้กับทุกคน
ใช่ให้ฟังอยากให้เราว่ามันดีเนาะแบบ
ใช่
ชอบมากเพราะว่านานๆเราจะเห็นสารคดีที่
อืม
แบบตีแผ่มุมมองค่อนข้างที่จะลึกนิดนึงเกี่ยวกับความเชื่อทางพุทธศาสนาและอะไรหลายๆอย่างในเมืองไทยเพราะว่าน้อยมากที่จะมีสารคดีแบบนี้
อืม
อย่าก็บอกตรงเลยพวกเราก็อาจจะไม่ค่อยได้แบบ เข้าใกล้ศาสนามากคือ
ใช่เท่าไหร่เออ
ไม่ ได้มีเวลาในการที่จะไป
ใช่ ถูกต้อง
จริง
แต่เป็นคนชอบดูไงเรายิ่งแบบเออเป็นเรื่องที่เราสนใจแล้วก็เลยแบบเฮ้ยเต้ย
เราว่าวัยอย่างเราแล้วว่าอย่างน้องๆมีการตั้งคำถามแหละเพราะว่า
ดูกันสักหน่อย ใช่มันต้องเคยได้ยินนะ
คืออย่างน้อยผลกระทบมันน่าจะเกิดขึ้นกับครอบครัวหรืออะไรใกล้
ถูกต้อง
อ่า
ตัวอะไรอย่างเงี้ยเพราะเจนพ่อแม่อะเขาแบบ
ถูก
บางทีมันเป็นปัญหาในครัวเรือนจริงๆนะเพราะว่าแบบ มันเหมือนแบบศรัทธากันคนละฝั่งคนละฝ่ายอะไรอย่างเงี้ย
โอ้มันเป็น community ที่ strong มากนะมึงจริง
ใช่ใช่ใช่แล้ว และเราเองก็มีญาติที่ศรัทธามากๆนะ
ใช่ไหมมันต้องมีสักคนหนึ่งที่เรารู้จัก
ใช่ มันก็มีแล้วก็มีฝั่งบ้านเราอย่างบ้านเราก็คือไม่ได้ก้าวเข้าไปใช้คำนี้ดีกว่าไม่ได้ศรัทธาหรือไม่ศรัทธาแต่ว่าไม่ได้พาตัวเองเข้าไปเลยยังไม่ได้รู้ว่าจะ
อือหือ เข้าไปสัมผัสเออ
อ่า
ศรัทธาหรือไม่ศรัทธาอันนี้ก็คืออยู่อีกฝ่ายหนึ่งใช่ไหมแต่ก็จะมีญาติ
อือหือ
ที่เขาเคย
ที่ศรัทธาที่ไป
อืม
ก็มี
อ่า
ก็คือรู้สึกว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องใกล้ตัวในยุคสมัยหนึ่งเพราะว่า
ใช่
ข้อค่อนข้างที่จะเป็นที่ประจักษ์ทุกคนรู้จักสถานที่แห่งนี้ว่าแบบ
อืม ใช่โดยที่ว่าเราไม่ต้องเข้าไปอ่ะ
มันดังขนาดไหนอะคิด feel ออกไหมเพราะฉะนั้นคือทุกคนน่าจะรู้จักธรรมกายอยู่แล้วในเบื้องต้นอย่างที่โดนบอกไปว่าจากข่าวจากอะไรแต่ถ้าสารคดีเรื่องนี้จะทำให้ทุกคนเห็นอะไรที่มันกว้างขึ้น
อืม
ใช่
มากกว่า
ใน
มาก
มุมมองต่างๆเนาะ
เห็นในมุมมองที่เราไม่เคยเห็น
ลืมไม่ค่อยคิด
แล้วและอีกสิ่งหนึ่งมันจะมีซีนหนึ่งที่เหมือนคุณป้าที่เขาไปปฏิบัติธรรมอะเขานั่งคุยกันว่า
คิดออกคิดออกอยู่
เงินที่เราเอามาบริจาคอะก็เงินของเรา
อือหือ
เราทำด้วยความตั้งใจของเราที่เขากินข้าวกัน
ที่เขากินข้าวกันแล้วเขา คุยกันใช่ไหม
แล้วทำไมถึงจะต้องมายึดวัดเราในเมื่อเงินที่เราบริจาคอะก็คือเงินสร้างอันนี้ก็คือเป็นคำถามที่เขานั่งกินกัน
อืม
เออแล้วเราเหมือนเราไปฟังอะเนาะ
ตอนที่แบบ พักเบรกปฏิบัติธรรมอะพักกินข้าวกลางวันอะแล้วเขาก็นั่งคุยกันแบืบเขาก็นั่งคุยกันอะก็เลยแบบ
อ ม
คือแต่ละคนอะก็จะมีมุมมองของตนเองแต่ว่าเขาก็ตั้งคำถามผ่าน
อืม
มุมมองของเขา
อือหือ
ว่าคือ มันก็แบบมันก็เป็นเรื่องที่ ฟังแล้วมีเหตุผลเหมือนกัน
ใช่อย่างเหมือนเรานั่งดูอย่างเนาะเราก็พอที่เต้ย
อืม
mention ขึ้นมาถึงฉากถึง scene นั้นนะเราก็แบบเออแล้วเราไปมีสิทธิ์อะไรไป question เขาวะในเมื่อมันก็ไม่ใช่เงินเรานี่หว่า
จริง
ใช
ใช
อะไรประมาณนี้มันจะ
่
่
เกิดคำถามนี้ตลอดทั้งสารคดี
อืมมันเป็นเรื่องความเชื่อของคนเรา
เลยนะ
ใช่เหมือนอย่างที่บอกอะ
เนาะเราไม่มีสิทธิ์ไปจัดว่าเขาจะเชื่อเรื่องอะไร
ใช่
ทำบุญกับอะไรหรืออะไรเพราะว่า
อืม
ถ้าตราบใดที่เราไม่ได้เจอกับตัวคิด feel ออกไหมพอเรา
จริง
ใช่
ถอยออกมาก้าวนึงมันอาจจะแบบเห็นมุมมองอะไรที่มันกว้างขึ้นเนาะ
เราก็เลยแบบเฮ้ยแม่งนำเสนอดีมาก
อืม ถ้าเกิดว่าพูดง่ายๆก็คือเหมือนกับว่าถ้าเราเป็นคนกลัวผีอ่ะแล้วเราก็บอกว่ามึงต้องกลัวผีสิเพราะผีมันน่ากลัวนะแต่ย่อมก็คือบอกว่า
เออ
กูก็จะไม่เชื่อว่ากูยังไม่เคยเจอผีไง
เออ
อะไรแบบนั้นคิด feel ออกไหม
ใช่เออใช่ไหมเพราะฉะนั้นอ่ะมันก็เลยมันเลย พูดถึงความเชื่อของแต่ละคนอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมัน
ใช่
เออ
ก็
มันเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวใจแต่ละคนเนาะ
ไม่สามารถที่จะไปตัดสินใครได้
ถูกต้อง
เพียงแค่ว่าเราอ่ะดู ภาพยนตร์เรื่องนี้ทำให้เราเนี่ยได้เห็นมุมมองอื่นๆที่มันเปิดกว้างมากขึ้นจากที่เรารับรู้
เออไม่เคยถูกต้องครับ
จริงทุกคนถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีโอกาสเนี่ยก็ลองไปดูได้ใน Netflix
ลองไปดูนะแล้วมาแชร์กัน
เนี่ยรู้สึก
แล้วลองมาแชร์
จริง
ว่าโอเคเดี๋ยวไปดู
กัน
มันไม่นานเนาะเต้ยเนาะไม่ถึง50 นาทีแบบแป๊บแป๊บเดียว
แป๊บเดียวชั่วโมงกว่าๆนิดๆไม่นานมาก
น่าสนใจเพราะเรารู้สึกว่าจริงๆทุกคนนะมีเขาเรียกอะไรเคยได้เห็นข่าวได้อะไรอย่างเงี้ยทุกคนจะมีคำตอบมีคำถามในหัวของตัวเองแบบประมาณ
มันจะเกิดคำถามเล็กๆเออ
ใช
นึงล่องไปดูสารคดีเรื่องนี้แล้วดูว่าคุณได้คำตอบกับคำถามนั้นไหมหรือ
ใช
ใช่
คุณได้มุมมอง่ใหม่ๆอะไรมากขึ้นหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
อันนี้เรารู้สึกว่ามันก็ไม่เชิงเป็นการ spoil แต่อย่างใดเนาะ
ใช่ใช่ไม่
ทุกคนยังต้องไปตามหาคำตอบในตัวภาพยนตร์อยู่ดี
เพราะว่าจริงๆอ่ะที่เราเล่าอ่ะมันเป็นแค่เล็กๆน้อยๆมันจะมีประเด็นต่างๆรายละเอียดต่างๆแล้วก็อันนี้เมานิดหนึ่งก็คือในภาพยนตร์อ่ะมันจะมีการเอา
เล็กๆน้อย
footage ข่าวอ่ะมาไล่ให้เราจะได้
ๆอ่า yes ใช่ นึก
เราจะได้นึกภาพออกว่าตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรอย่างเงี้ย
1 2 3 4
ก็ลองไปติดตามดูได้ใน Netflix นะคะ
โอเคเนาะ
เนาะเป็นยังไงบ้างวันนี้สำหรับ
ฉ่ำๆกันไปเปลี่ยนมูด
เปลี่ยนมูดบ้าง
อังคารนี้ใช่เพราะว่าปกติแล้วก็จะแบบเป็นซีรีส์นู่นนี่อันนี้เป็น
ใช่รักรักกุ๊กกิ๊กสารคด
สารคด
แนวสารคดีแต่ว่า
ี
ี
เป็นเรื่องที่คนใกล้ตัวเราว่าใกล้ตัวเพราะว่าจริงๆความเชื่อศาสนาหรืออะไรอย่างเงี้ยมันแบบอยู่รอบตัวเราเราเป็นคนไทยก็รู้ว่าโตมาแบบ
ใกล้ตัวเนาะใช่ไหม เขาเรียก พันลึกกันเนาะเออใช
โตมากับเรื่องพวกนี้อยู่แล้วเนาะเพราะ
่
ดินแดนแห่งความเชื่อ
ฉะนั้นใครที่แบบ ดินแดนแห่งความเชื่อประเทศนี้ก็คือขับเคลื่อนด้วยความเชื่อเลยนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นแบบใครฟังแล้วแบบเฮ้ยน่าสนใจ
ถูกต้อง
หรือว่า
หรือน้องๆที่แบบ
เคยดูแล้ว
เออเคยดูแล
แบบเพราะว่าจริงๆตัวภาพยนตร์เองก็เคยแบบฉายไปเรียบร้อยแล้วเนาะไงก็มาแบบพูดคุยเมามอยกันได้นะคะ
้ว มาใหม่กันได้
ใช่ครับผม
พร้อมเปิดรับทุกความคิดเห็นเนาะ
ใช่ใครคิดเห็นยังไงก็มาแลกเปลี่ยนกันได้เนาะเพราะว่าอย่างที่รู้กันว่าคอมเมนต์ช่องเราเนี่ยก็คือเปิดกว้าง
ค่ะ
หลากหลาย
แล้วก็ให้ทุก
ใช
ที่สุด
่
คนมาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้
ตอบช้าแต่ตอบนะ
ตอบได้ตอบนะทุกคน ขออภัยจริงๆช่วงนี้ไม่ค่อย
ขออภัยจริงๆครับ
ช่วงนี้แน่นๆช่วงนี้แบบคิวแน่นมากนะคะทุกคนแต่
ได้ตอบเมนต์
แต่เราก็จะตอบแน่นอนนะคะ
เราก็ยัง ใช่แล้วก็พยายามที่จะ carry content รีวิวหนังรีวิวซีรีส์รีวิวสารคดีทุกวันอังคาร
ใช่
4 ทุ่มนี้ไปนานๆด้วยเนาะยังไงก็
ใช่ครับผม
ต้อง
ฝากติดตามกันด้วยนะคะก่อนหน้านี้เราก็ทำหลายๆเรื่องแล้วยังไงก็ตามไปดูใน playlist กันได้นะ
ใช่ครับผม
เรามีรีวิวทั้งหนังทั้งซีรีส์อะไรเยอะแยะมากมายนะคะฝากด้วยเดี๋ยวมารอติดตามกันว่าอังคารหน้าเราจะรีวิวอะไรนะคะสุดท้ายนี้ก็จากขา
ถูกต้องยัง
อะไรนะคะ
<laughs> อะไรนะ
อ๋อถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะ
ทุกคนก็แบบว่านิดนึงนะ
อ่ะ
จังหวะวันนี้คือมัน
คะแบบ
จังหวะวันนี้ยังไม่ลง
งงๆมากนะคะ
คลิปแรกค่ะคลิปแรก
คลิปแรกของวันนะคะ
ของวัน
สุดท้ายนี้นะคะก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะ
กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆให้เราด้วยนะครับ
ติดตามพวกเราเหมือนเดิมอีก3ช่องทางทาง Facebook Twitter Instagram ชื่อ
Watch My Channel ตรงนี้นะจ๊
WatchWhyChannel
สำหรับวันนี้พวกเราทั้ง3คนลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า
ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย